กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่วันฟ้าใสกับเกม LINE Rangers อีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับผมผมก็จะมาเปิดตั๋วนะครับ ตั๋วกาชานั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับก็สะสมได้แล้วประมาณนี้นะครับผม ก็ได้หนึ่งร้อยพอดีนะครับ ส่วนที่ผมจะเปิดนะครับผมก็ไม่ได้เปิดสามตัวนี้นะครับผมที่แบบเป็นกาชาแบบสามชนิดนี้นะครับก็ตั้งใจมาเปิดสายเดี่ยวในนี้เลยนะครับผม ก็มันมี ระหว่างสามตัวนะครับกับหนึ่งตัวซึ่งถ้าให้เลือกนะครับผมขอเลือกตัวนี้ตัวเดียวจะดีกว่านะครับผมเนื่องจากว่า ตัวนี้นะครับก็เป็นธาตุแสงนะครับผมเป็นธาตุที่ผมต้องการใช้เป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่า ตัวกันบินนะครับเพียงแค่ผีจีนตัวเดียวครับผมมันไม่สามารถที่จะช่วยได้นะครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวฮอกกี้ตัวนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งก่อนอื่นนะครับผมก็จะมาเปิดตั๋วนะครับผมทั้งหมดยี่สิบใบนะครับ น่าจะประมาณยี่สิบใบนะครับผมเพราะว่า ตัวละห้าตั๋วครั้งละห้านะครับผมก็น่าจะประมาณยี่สิบพอดีนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับผมก็เดี๋ยวไป นับกันก่อนนะครับผมว่าจะเปิดกัน กี่ครั้งเปิดทีนะครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับผมก็อย่างนี้เลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วเปิดในครั้งที่ห้าเลยนะครับ <coughs> นี่คือการเปิดครั้งแรกของผมเลยนะครับผมในรอบของโคลาโบนี้นะครับ ก็ไม่ได้เร่งแต่อย่างใดนะผม ก็เดี๋ยวจะ ทำต่อกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็สุ่มในครั้งที่หกเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เผลอหลุดไปที่สามร้อยรูบี้นะครับผมก็เลยทำการสุ่มแบบนี้แทนนะครับ ก็ตัวแรกนะผมเป็นชาวนะครับถ้าผมจำไม่ผิดตัวที่สองเป็นมาร์ชเมลโล่นะครับซึ่งตัวต่อไปนะผมที่แบบว่าจะอัพขึ้นไปนะผมจะเป็น ตัวของบาร์บีคิวนะครับ ไปตัวที่รอบที่สามกันแล้วครับผม เราเปิดไปครั้งที่สี่เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเคยมีเคสเอาไว้นะผมยกเลิกสามนะครับแล้วก็เปิดในครั้งที่สี่นะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะลองแวบไปที่สิบเอ็ดครั้งดูนะครับผมอ่าไม่ได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็สิบเอ็ดเลยแล้วกันนะครับ ก็รอบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม ก็อันนี้ขออนุญาตเพิ่มเสียงนิดนึงนะครับผมเนื่องจากว่าเสียงมันแลเบาไปนะครับ รอบนี้ได้มูลหมูป่านะครับผมก็ ถือว่าพลาดไปนะครับ แต่ไม่ต้องตกใจไปนะครับผมก็จะหาให้ได้เรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้คือมั่วแบบไม่ได้นับแล้วนะครับผม ก็ ต้องขอออกก่อนนะครับผมเนื่องจากว่า มันมีปัญหานะครับผม อ่านี่นะครับเสียงมันก็ยังดังอยู่นะครับผมแต่ว่าพอเข้าถึงระบบกาชาแล้วเสียงมันหายไปนะครับ ก็ มาเริ่มต้นกันใหม่นะครับผมก็เมื่อสักครู่นี้ซัดไปแล้วยี่สิบห้าบี้นะครับเอ้ยยี่สิบห้าตั๋วนะครับแต่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับผมก็ ไปยกเลิกแบบว่าออกมาแล้วเดี๋ยวกลับเข้ามาใหม่แล้วกันนะครับผม เผื่อว่ามันจะได้มีการรีเซ็ตอะไรบ้างนะครับ อ้อเดี๋ยวผมขออนุญาตลองแบบนี้ด้วยกันนะครับผม เอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับเผื่อบางทีอาจจะมีตัวที่แบบว่าหนึ่งในสามนะครับผมให้ผมได้ลองรีวิวดูนะครับ อันนี้ครับผมเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าจะได้ตัวอื่นหรือเปล่านะครับผมติดอยู่หนึ่งในสามนี้หรือเปล่านะครับ อ่าล็อกเก็ตชาวนะครับผมซึ่งล็อกเก็ตชาวตัวนี้ก็เป็นตัว Ranger เก่าแล้วนะครับ ไม่ค่อยมีคนอยากจะได้เท่าไหร่แล้วนะผมเนื่องจากว่าตัวเขาอ่อนไปแล้วนะครับผม ก็ขออนุญาตออกและแบบเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเนื่องจากว่ามันจะได้มีการรีเซ็ตข้อมูลใหม่ๆเรื่อยๆนะครับเพราะไม่งั้นเหมือนจะว่าจะถูกล็อกเอาไว้นะครับผม ก็ ยกเลิกอีกประมาณห้าครั้งแล้วกันนะครับ อ่าล็อกเลือกเลือกสี่นะครับผมแต่เลือกในครั้งที่ห้านะครับ ก็จะเลือกจนกว่าจะได้นั่นเองนะครับผม ก็มาดูกันครับว่าทั้งหมดหนึ่งร้อยตั๋วนะครับผมจะได้หรือเปล่านะครับ เมื่อสักครู่ยกเลิกไปห้าครั้งนะครับแล้วก็สุ่มในครั้งที่หกเลย ก็ผมดูจากช่องอื่นมานะครับผมเขาก็ยกเลิกแบบนี้นะครับจนกว่าเขาจะได้นั่นเองนะครับผม แต่อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้ในรอบที่เท่าไหร่นะครับผม ยกเลิกไปสิบครั้งนะครับ แล้วก็เลือกในครั้งที่สิบเอ็ดนะครับ กาชานะครับผม เนื่องจากว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนกับพลิกล็อกได้ตลอดเวลานะครับ ก็เลย จะมีคนลุ้นกันเยอะนะครับ ผ่านไปแล้ว สี่สิบห้า ตั๋วนะครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ ยกเลิกสี่ครั้งแล้วก็สุ่มในครั้งที่ห้านะครับ โอ้ ได้แดนแล้วครับผม ตัว ตัวนี้ไม่ได้อยากได้นะครับ เพราะว่าเป็นตัวกระจอกสำหรับเกม LineRangers เลยนะครับผม ก็ยกเลิกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จริงๆก็อยากลองดูเหมือนกันนะครับ แบบว่า ไม่ต้องแบบว่า ไม่ต้องยกเลิกนะครับ เราก็สุ่มเลย แต่เคยลองสุ่มแล้วนะครับผมผิดหวังอย่างแรงครับ แต่เอาตรงๆนะครับผม จะยกเลิกไม่ยกหรือไม่ยกเลิกก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าถ้ามีดวงนะครับผมยังไงก็ได้นะครับ อ่าลองสุ่มเลยแล้วกันครับผม เผื่อบางทีดวงจะรอดบ้างนะครับ โอ้ หนักกว่าเดิมอีกครับผม ได้ตัวกระจอกมาเลยนะครับ อย่างน้อยนะผม ขอให้ติดหนึ่งในสามมาอันสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับ เพราะอย่างน้อยก็คือแบบว่ายังได้ตัวมารีวิวนะครับผม แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะครับว่าอาจจะมีการสุ่มอย่างน้อยประมาณสามครั้งนะครับผม เพราะว่า อย่างน้อยนะครับผมเดือนนี้น่าจะประมาณแค่สามครั้งนะครับผม เพราะว่าผมจะได้เก็บรูบี้เอาไว้สำหรับของเดือนหน้าบ้างนะครับ ในการจับตัว limited บ้างนะครับผม ยกเลิกสี่ครั้งแล้วเลิกเลิกที่ครั้งที่ห้าบ้างนะครับ ก็มาเปลี่ยนรสชาติกันดูบ้างนะครับผม โอ้ ได้ซ้ำบ่อยแล้วนะครับผม เมื่อสักครู่ได้สามดาวนะ เอ้ย ได้ ได้แปดดาวนะผม อันนี้ได้เจ็ดดาวนะครับ ผมเห็นหลายๆช่องเขาได้กันนะครับผม ผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่าดวงดีขนาดไหนน่า เพราะว่าตัวของผมเองนะครับผมค่อนข้างที่จะแบบว่าอวยพรใครไม่ได้เลยนะครับ เพราะอวยพรแล้วจะอดบ่อย บ่อยมากเลยนะครับผม อ่ะ อันนี้เราก็เข้าไปสู่ระบบนี้บ้างนะครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่นะครับผมไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็สับกันไปสับกันมานะครับผม ก็มาลองดูกันใหม่นะครับ ลองไม่ยกเลิกดูนะครับผม อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่า มันอยู่ที่ว่าดวงหรือว่ามันอยู่ที่กาชาที่เราต้องจ่ายกันแน่นะครับผม เพราะบางท่านนะครับก็คือแบบว่าจำเป็นที่จะต้องลองใช้รูบี้บ้างนะครับผมเพื่อที่ว่าเราจะมีโอกาสมากขึ้นนะครับผมในการที่แบบว่าออก หกถึงเจ็ด ตัวนะครับ แต่แบบนี้ดูท่าทางจะไม่รอดนะครับผม ผ่านไปแล้ว แปดสิบ นะครับ โอ้ ตัว ตัวแปดดาวนะครับผมยังไม่ออกแม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับ โดยเฉพาะตั๋วนะครับผม ขอให้ได้เป็นตั๋วสุดท้ายก็แล้วกันนะครับผม ถ้ายังไม่ได้ยังไงก็ขอให้ตั๋วสุดท้ายนะครับ ที่เป็นตั๋วห้าใบสุดท้ายขอให้รอดนะครับผม นักตำโมจิฝึกหัดนะครับ ก็ไม่ได้อยากได้อีกตามเคยนะผม ตัวสิบตั๋วสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้นี่คือแบบไม่ไม่นับแล้วนะครับผม เพราะว่า สิบตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือแบบ สุดๆจริงๆครับ ก็เจมเวทนะครับผม ก็ คราวก่อนนะผมผมได้ไปดูในกลุ่มนะครับ เพื่อนบอกว่าเกลือกันเยอะมากเลยนะครับผม หลายๆท่านก็ยังไม่ได้ตัว มูนฮอกกี้ตัวนี้เลยนะครับ ก็ ต้องทำใจไว้ก่อนล่วงหน้านะครับผม เพราะว่าการที่แบบว่าเราอยากจะได้ตัวเทพหรือตัวพิเศษนะครับผม มันก็ต้องมีการลงทุนกันบ้างนะครับ อันนี้คือมั่วแล้วนะครับผม ที่ออกมานะครับ ก็คือยังไม่ออกหนึ่งในสามนะครับ หรือว่าตัวอันต้าที่ดูมีประโยชน์เลยนะครับผม รอบสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้ได้ตัวหนึ่งในสามกันแล้วกันนะครับผม อ่ะไม่ได้เลยนะครับ ได้ตัวฮันนี่แทนครับผม ก็ ถือว่า เกลือสุดๆนะครับ หนึ่งร้อยตัวไม่ออกอะไรเลยนะครับ แถมที่ออกมานะครับผมก็ไม่ได้ตัวอย่างที่แบบว่าที่เอาไปทำ พีร้อยได้เลยนะครับ ก็ดูๆแล้วก็คือแบบว่า ปาดเหงื่อพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองคิดดูอีกทีก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่ากำลังคิดอยู่ครับว่าผมจะสุ่มหกร้อยหรือเก้าร้อยดีนะครับผมแต่ส่วนเกียร์เนี่ยครับผมผมว่าคาดว่าเดือนนี้ผมน่าจะไม่ได้สุ่มนะครับเพราะว่า ถ้าเก้าร้อย ruby นะครับผมผมสุ่มออกไปประมาณหกร้อยเนี่ยยังพอรอดนะครับแต่ว่าถ้าผมส่งส่งไปสุ่มไปเก้าร้อยเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าจะไปถึงโคลาโบน่าหรือเปล่านะครับผมเพราะว่า ถ้ารวม ทั้งเดือนนะครับผมอยู่ที่มาร์ทหนึ่งนะครับผมจะได้สองร้อยยี่สิบนะครับก็จะรอดตัวหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันจะได้รวมแล้วประมาณ หนึ่งพัน กับอีกหนึ่งร้อยนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้ครับผมอ่ะน่าจะได้ประมาณเก้าร้อยนะครับผมถ้าไม่ได้ยังไงก็ น่าจะไม่ถึง หนึ่งพัน นะครับ ก็อาจจะแบบว่าเก็บไปจนถึงเดือนหน้าเลยแล้วกันนะครับผม น่าจะสุ่มแค่หกร้อยนะครับแล้วก็ ยาวไปถึงเดือนหน้าเลยเพื่อที่ว่าเราจะได้ เห็นตัวโคลาโบใหม่กันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครแบบว่า เห็นว่าคลิปนี้นะครับผมสะใจ หรือว่า ทำให้คุณผู้ชมสนุกได้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่า ผมทำคลิปเสร็จคุณผู้ชมจะได้รับชมทันทีเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับ